เอาละครับคนแรกของบราซิลครับวินิซิอุสจูเนียร์ครับยิงจังหวะนี้เรียบร้อยครับตรงกลาง ขึ้นนำเซอร์เบีย 1-0 กับบราซิล คนแรกของเซอร์เบียครับ ดูซานวะลาโฮวิชล่ะครับ เด็ดขาดเหมือนกันครับไปคนละทางครับ ลิชาลิสัน ขาหยับมาลูกนี้หยุดหนึ่งจังหวะแล้วยิงโอ้โหเสียบมุมเข้าไปเลยครับ ไปถูกทางแต่ก็เซฟไม่ได้นะผู้รักษาประตูครับ ฟิลิปคอติกครับ ขาหยับมาแล้วยิงจังหวะนี้ไม่ยอมเหมือนกันครับตีเสมอเป็น 2-2 กาเบรียลเชซุส ขยับมาแล้วโอ้โหจับปานิงก้าครับเชซุส แต่ดามิโตวิชครับอ่านได้ทันครับลูกนี้ เอาละครับยูก้าโยวิชยิงเข้าเพื่อขึ้นนำแล้วครับเรียบร้อยครับ ไม่พลาดครับโยวิช คนที่4ของบราซิลครับ เนม่า โยกไปซ้ายก้มหน้าแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยครับ หลอกหน้าเท้าได้เยี่ยมเลยครับเนม่า เรามาดูคนที่4ของเซอร์เบียกันหน่อยครับ กัปตันทีมอย่างดูซานทาดิชนะครับ ทาดิชครับเจอกับทางด้านของอลิสันเบเกอร์ครับทาดิชโยกไปขวาแล้วยิงจังหวะนี้ปัดได้ครับโอ้โหเอาเลยครับ บราซิลกลับขึ้นสู่เกมครับ คนที่5ครับแอนโทนี ยิงลูกนี้เรียบร้อยครับ เสียบเสาเข้าไปเลยครับจังหวะนี้ กดดันคนต่อไปของเซอร์เบียแล้วครับแบบนี้ครับไม่เข้าแพ้นะครับอีลิก อยู่ที่อลิสันเบเกอร์แล้วครับ อีลิกครับเข้าเพื่อสู้ต่อโยกมาขวาแล้วยิงจังหวะนี้โอ้โห ยิงได้ดีเลยครับลูกนี้ เสียบมุมเข้าไปเลยครับไม่พลาดครับตีเสมอเป็น4-4ครับ ต่อจากนี้เป็นน็อกเอาท์แล้วนะครับ คาเซมิโร่ครับ ย่องมาลูกนี้แล้วยิงโอ้โหเด็ดขาดครับลูกนี้ น้ำหนักดีมากครับคาเซมิโร่ เซอร์เกย์มิลินโควิชซาวิชครับ ขาหยับมาแล้วยิงเรียบร้อยครับ ไม่พลาดเหมือนกันครับไปถูกทางแต่ก็ไม่ถึงครับทางด้านของอลิสันครับ มาดูทางด้านของอเล็กซานโดลาครับ หมดสิทธิ์เลยครับ เอาละครับออกนำเป็น6-5ครับ ลิติกไม่เข้าแพ้นะครับเข้าเพื่อสู้ต่อครับโอ้โห ไม่ยอมเหมือนกันครับเซอร์เบีย เอาละครับผลต่อไปของบราซิลครับ เป็นทางด้านของดานิโล ดาดหนีโลยิงนิ่มๆครับตรงกลาง เอาละครับแล้วกดดันคนต่อไปของเซอร์เบียอีกแล้วครับบราซิล ไม่เข้าแพ้นะครับเซอร์เบียครับเป็นทางด้านของลาโซวิชครับ เข้าเพื่อสู้ต่อครับ ลาโซวิชขยับมาแล้วลูกนี้โอ้โห ชนคานครับมา เป็นทางฝั่งของทีมชาติบราซิลครับเฉือนเอาชนะลูกโทษที่จุดโทษทีมชาติเซอร์เบียไปแบบสนุกสุดมันเลยครับจังหวะนี้ สตรีมสดทุกวันที่เพจ Redfox นะครับ